วันนี้นะคะก็จะมาทำ ลูกบอลหิมะกันนะคะ ลูกบอลหิมะ เมื่อกี้เป็นของห้องเรียนพิเศษเนาะเป็นห้อง สามทับ เอ นะคะ คราวนี้เรามาดูห้องเราบ้าง ห้องเราก็ไม่ธรรมดานะ เรามีกระดาษแข็งนะคะ แล้วก็มีกระดาษสี นั่นเองนะคะ วิธีการทำนะ เราก็จะใช้ดินสอนะคะ วาดวงกลม ใครมีถ้วยหรืออะไรเนี่ย เอามาวาดเป็นวงกลมได้ แต่ครูยังต้องการวงกลมที่ใหญ่นิดนึงเนาะ เพราะว่าเราจะวาดรูปด้านในด้วยนั่นเองนะคะ อาจจะไม่ได้กลมเป๊ะนะ เอา แค่พอกลม แบบนี้ เด็กๆมองเห็นไหม ไม่เห็นครูแยมขออนุญาตใช้ปากกาเมจิกแทนนะคะ เด็กๆตกใจ โอ๊ย ทำไมครูแยมวาดวงกลมได้กลมจังเลย เราต้องฝึกบ่อยๆเนาะ นี่ก็จะได้วงกลมแล้วนะคะ เราก็จะวาดฐานลงมาด้วย เพราะว่าเราจะทำลูกบอลหิมะนะคะ ใครเคยเห็นบ้างที่เป็นน้ำอยู่ข้างใน แล้วก็พอคว่ำแล้วมันก็จะมี glitter ลอยๆอยู่นั่นเอง นี้เราจะมาทำเป็นฉบับประดิษฐ์ของเรากันนะคะ อ่ะ พอได้แล้ว พอได้แล้วแบบนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะใช้นะคะ กระดาษสี สีฟ้านะ ฉีกไว้เลย ฉีกไว้เยอะๆเลยนะคะ อย่าฉีกเล็กเกินไปนะ เอาสักประมาณ ขนาดเท่าไหร่ดี อ่ะ เทียบกับกบเหลาดินสอ ประมาณครึ่งหนึ่ง ประมาณครึ่งหนึ่งของกบเหลาดินสอเนาะ ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ไม่เล็กไปไม่ใหญ่เกินไปเนาะ ฉีกไว้แบบนี้นะคะ เพราะครูแยมเนี่ยจะทำเป็นฐาน จากนั้นอ่ะ เราต้องคิดก่อนว่าเราจะทำอะไร <laughs> นะคะ คิดก่อนเนาะ อ่ะ อันนี้ครูแยมจะทำเป็นพื้นหิมะของเรานะคะ พื้นหิมะเราก็จะอยู่บริเวณตรงนี้ นะคะ ตรงนี้นั่นเองเด็กๆไม่เห็นเนาะ ตรงนี้ เป็นพื้นหิมะ ครูแยมอยากให้ด้านใน มีต้นไม้ด้วยอ่ะ มีต้นสน ใส่ต้นสนลงไป มีอะไรอีก อยากให้มีซานตาคลอส อยู่ในนั้น อ้าว วาดซานต้าใส่ลงไป ซานต้าก็อ้วนๆหน่อยเนาะ เรียบร้อย อ่ะ คร่าวๆ เพราะฉะนั้นเราใช้กระดาษสีฟ้าเนี่ยเป็นพื้น ใช้สีเขียวด้วย เพราะว่าเราทำต้นไม้ ฉีกไว้เลย ฉีกเก็บไว้เลยนะจ๊ะ เพราะว่าเราจะมือเลอะกาวทีเดียว ถ้าเราฉีกไปปะไปเนี่ย กระดาษเราก็จะดำนั่นเองนะคะ อ่ะ ประมาณนี้คร่าวๆวิธีการปะติดของครูแยมเป็นยังไงรู้ไหม ครูแยมนะ ขี้โกงหน่อยหนึ่ง <laughs> ครูแยมจะทากาวลงไปที่พื้น แต่นี้ต้องใช้ความไวนะ ใครทากาวลงไปที่พื้นแบบนี้แล้ว ต้องรีบปะ ไม่งั้นอะไร ไม่งั้นกาวจะแห้งนะจ๊ะ ทับกันได้นะคะ เราทำปะติดเนี่ย กระดาษทับกันได้ไม่ต้องกลัว ปะไปเลยเว้นเท้าซานต้าไว้สักหน่อยนะคะ เรียบร้อย นี่เราก็จะได้แล้วนะคะ ยังเหลือนิดนึง ได้ละ เราจะได้พื้น เรียบร้อยแล้วตรงส่วนพื้นนะคะ ต่อไปจะเป็นส่วนของต้นไม้ วันนี้นะเราจะใช้ทักษะการตัด การฉีกปะติดนะคะ แล้วก็ระบายสีนะ ใช้หลายทักษะมาก เพราะว่าครูแยมเนี่ยเก็บคะแนนงานชิ้นนี้นะคะ สิบ คะแนนเลย เพราะฉะนั้นทำให้เต็มที่นะคะ เราเรียนมาใช้ทักษะอะไรมาบ้างนะคะ งัดออกมาเลย อย่าฉีกชิ้นใหญ่นะ ใครฉีกชิ้นใหญ่ขี้โกงงานจะไม่สวยนะ บอกเลย งานปะติดเนี่ยเสน่ห์ของมันคือเนี่ยมันเป็นกระดาษชิ้นเล็กๆหลายๆชิ้นต่อกัน มันทับกันได้นะคะ เด็กๆไม่ต้องซีเรียสว่าอุ้ยมันเหลือพื้นที่แต่ นิดเดียวเราต้องฉีกกระดาษตามนั้นไม่ใช่นะคะ เนี่ยครูแยมแปะช้ากาวก็จะเริ่มแห้งแล้ว เพราะฉะนั้นนะ ทำอย่างรวดเร็วนะคะ ใครใช้วิธีขี้โกงแบบครูแยม ใครไม่ขี้โกงก็คือตัดแปะทีละชิ้นได้เหมือนกันนะคะ งานประณีต ครูแยมเนี่ยทำหลายรอบแล้ว เพราะฉะนั้นโอ้โห โปรมาก นี่เราก็ตัด ฉีกแปะลงไปเลย นี่เรียบร้อยได้ต้นไม้แล้ว เหลือดีกว่าขาดนะคะ จากนั้น ระบายสีค่ะ ส่วนไหน ที่เราตกแต่งที่เหลือ ระบายสีลงไป ระบายสีนะคะ เข้มกลางอ่อนจำได้ใช่ไหม จัดไปเลย นี่ ครูแยมได้แล้ว เข้มกลางอ่อน อยากให้มี ดาว ดาวตก ใส่ลงไปจ้า ดาวตกต่างๆ ใส่ลงไป ครูแยมให้กระดาษสีไปตั้งเยอะตั้งแยะ เราจะตัดแปะอะไรดีคะที่เหลือ นี่เลยค่ะด้านล่างนะคะ การเขียนชื่องานของเราจะไม่ธรรมดาเบสิกนะคะ งานของเราถึงแม้จะเป็นการระบายสีตัดแปะ ดูเหมือนจะง่ายใช่ไหม แต่ว่าเราจะ ทำ ตรงนี้เขียนชื่อเล่นเนาะ ต้องเขียนตัวใหญ่นิดนึง เพราะว่าเราจะทำการตัดแปะนั่นเองนะจ๊ะ ใช้สีเหลืองกันเพราะครูแยมชอบสีเหลืองมากๆ มากๆ มากๆ อันนี้ครูแยมจะฉีกเป็นแบบเส้นยาวๆหน่อย เพราะว่า เราจะได้ใช้ แน่นอนวิธี <laughs> วิธีโกงนะคะ อีกแล้ว แปะลงไปเลย บางคนอาจจะเปลี่ยนสีก็ได้นะ เพราะว่ากระดาษเรามี หลายสีมากที่ให้ไป ไม่ต้องกลัวนะคะว่าครูจะอ่านออกไหม ครูอ่านไม่ออกแน่นอน เดี๋ยวเรามีวิธีแก้ วิธีแก้ก็คือ <laughs> ใช้สีดำก็ได้เด็กๆ เขียนทับลงไป เอ็นดูนะคะ นี่ ก็จะได้แล้ว เท่มาก เราก็จะระบายสี ลงไปที่เหลือ อย่าลืมระบายสีตกแต่งนะคะ ทั้งกระดาษเลย นี่ทำไม่ได้เลย เรียบร้อยแล้ว ไม่ยากเลยนะคะ พี่ๆป สาม ทำได้แน่นอน อย่าลืม อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อนะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อด้านหลังด้วยว่าอยู่ห้องสามทับอะไร เอาชื่อจริงนะ เช่น KruYam อยู่ป สามทับหนึ่งก็เขียนตรงกลางเลยว่าป สามทับหนึ่ง บางคนนี่กระดาษเหลืออีกเยอะมาก เราอาจจะตัดแปะรอบๆนะคะ ตัดหัวใจตัดอะไรแปะรอบๆได้เลยนะ ไม่ยากเลย